บ่อนอื่นบ่ใหญ่
สวัสดีครับพี่น้อง เมื่อนี้สิพาพี่พาน้องนะครับ มาเบิงเขาเอิ้นเถาวัลย์นะครับเถาวัลย์เถาวัลย์เห็บเนาะ เถาวัลย์เห็บ อ่ะ
ทำบุญ
เพิ่นป๊าดได้จังใหญ่แท้
ธรรมชาติ
ผมเห็นตอนแรกนะเมื่อคืนนะ ผมว่าตั้งแต่พญานาคนะครับ พี่น้อง
อันนี้ธรรมชาตินะ
อันนี้เจ้าของเพิ่นนะครับ นี่เจ้าของเพิ่น นี่คือเจ้าของนาเพิ่นนะครับ นี่เพิ่นเขามาซื้อ เพิ่นบ่ขายนะครับ เพิ่นมาซื้อ3 ล้าน
อนุรักษ์
เราบ่ขาย เพราะว่ามันบ่แม่นนาเราเราว่า <laughs> บ่แม่น เพิ่นอนุรักษ์ไว้นะครับ พี่น้องเพิ่นอนุรักษ์ไว้นี่แหละเพิ่นว่า
ให้ลูกให้หลานเบิ่งไปภายภาคหน้า
ครับ โอ้
บ่มีแล้ว
ใหญ่คักเนาะ ใหญ่แฮงอายุนี่บ่ต่ำกว่า150 ปี
ขยับไปเบิ่งทางพุ่นนั่น ชัดชัดเลย
พาพี่พาน้องนะครับ
ธรรมชาติธรรมชาติ
นี่แหละเขาคือธรรมชาตินะครับ ธรรมชาติเป็นคนสร้างครับ โอ้โห เถาวัลย์นะครับ นี่ คันบ้านเฮาเอิ้นเครือเนาะ เครือบักเห็บเพิ่นว่าผู้เฒ่าผู้โอเพิ่นว่าเอิ้นเครือบักเห็บ ผมเห็นเมื่อคืนนะครับ ผมมาเกี่ยวข้าวอยู่เมื่อคืนนี่ผมว่าตั้งแต่พญานาคนะครับ ป๊าดติโถเพิ่นเฮ็ดได้คักเบิ่งดิพี่ขึ้นไปพี่ นี่พี่น้อง เบิ่งติล่ะ
ขึ้นในต้นไม้
ป๊าดเกี่ยวขึ้นไปในต้นไม้แหมนอนเล่นได้เลยนี่เนาะ
ได้สบาย
นอนได้10 คนเพิ่นว่า
สมัยน้อยๆผมก็มาปีนเล่นนี่แหละ
โอ้ แน่นอนอีหลี
เนี่ยมาดำนา
ก็บ่ขายนะครับ เพิ่นบ่ขายเนาะเพราะว่าเพิ่นเอาไว้
แต่คนมาติดต่อ
อนุรักษ์บ่อึดแต่ผู้มาติดต่อ โอ้ หายากนะครับ หายากหายากหาเบิ่งยาก เออ หาเบิ่งยาก หาเบิ่งยากนี่ พี่น้อง เบิ่งสิล่ะ โอ้ นี่ สวยงามแฮง งามแฮงนี่ สวยงามอีหลี โอ้ แน่นอน